พูดอยู่ตรงโน้น มาเรามาวุฒเดียว ถอนหมดเลย ไม่รู้ ไม่รู้เลย
ห่างหาย หากบุญมีพอ ชาติหน้าขอรักเธอ ไม่ได้ เจอกันเมื่อสาย ที่ใจรักกัน ฉันต้องอกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บเจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่า แค่ไหน ใครจะทำบุญกันที่มา ตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทูลหัวขายตัวผู้ชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สี ไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามมา ยิ่งยงยอดบัวงามก็ถือโอกาสกราบสวัสดีแฟนๆพี่น้องชาวไม่เคยข้ามมานะครับวันนี้ ก็เป็นความโชคดีของผมที่ได้ข้ามมานะครับ แต่เป็นความโชคร้ายที่เราไม่มีเวทีแสดงแค่นั้นเองพอข้ามมาปุ๊บพายุถล่มเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะฮะ ความโชคดีคือเราไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ต้องเสียใจกันนะอาจารย์นักดนตรีไปด้วยเพราะว่าท่านเจ็บหลายสามท่านอยู่นะครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณ ช่วยกันร้องหน่อยเร็วบอก ดังๆ มาขายตัวที่ในห้องแอร์ดูสิเต็มใจกันแน่ ท็อปไลน์มิวสิกนะครับที่ท่านให้เกียรติกับผมได้มีโอกาสมาร่วมงานวัดในวันนี้นะครับแล้วก็ ปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ไทยนี้อวยพรให้แฟนๆพี่น้องชาวเกาะเกร็ดชาว ทุกนี่ครับเจ้านายผมครับนี่คือท่านดร.ทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะครับก็ท่านใจดีมีน้ำใจแล้วก็เป็นคนใจบุญนะครับนะฮะ ดูที่อายุ15 ปียังดูหนุ่ม <laughs> มาเดี๋ยวจะได้พบกับคุณสิรินทรานิยากรตอนนี้มารอแล้วนะครับ สิรินทรามาแล้วโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปล เปลี่ยนพัน เมื่ มื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจวายหวาน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสอง เมียรู้เมียคงจะเสียใจ ขอไกลเธอขอ ลา ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมีย ซอยนกตะแต่ ไงชาวบ้าน เคยฝรั่งไม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทย มองเห็นควายยังอิจฉามัน ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับผม
ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวก็คืออยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา เข้าใจคือกันจากว่าแอวปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ยาสิตึงแอวก็คึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้ว บ่เข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำส้มตำยอดควายตำแต่ปีก่อน แอวลัน ปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  อยากสิไปหาหมอ เสียงเพลงจังหวะโดนใจ ปัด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 
ยาวมันลงไป โอ้เต้นอาหารเพลงสกาแบบการลืมสิ่งชอบแนวสตริงแนวสกามาจัดให้ ซิงซิงกันแบบไม่แนวสกามาฟังซอยซิงกันไม่ ฟังซอยอ่ะ ซอยซอยนกคุมลี ยาวมันลงไป โอ้เต้นอาหารเพลงสกาแบบการลืมสิ่งชอบแนวสตริงแนวสกามาจัดให้ซิงซิงกันแบบไม่แนวสกามาฟังซอยซิงกันไม่ ฟังซอยอ่ะ ซอยซอยนกคุมลี
วิวตกลงเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร อุ๊ย จริงๆแล้วเพลง เหรอ มันเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะ ร้องได้ด้วยโหดีใจมากโอ้ขอบคุณมากฝากเนื้อฝากตัวจริงป่ะ เป็นบันได เป็น ราชา เป็นหนทางให้เดิน เขาพบบ่อ ทองขอบคุณค่ะพบบ่อเงิน เอาก็มันไม่ว่า ไม่น่าเชื่อจะร้องกันได้ขนาดนี้ เขาว่า เราก็ให้เขา
กับตองกระบองกาวโคจหรือโคจมเนีย ยัยตรงแน่เจ๊ตึกสักเอ็ดทงยาเสพติดกำตึกหาเจียกฎหมายตามจับเมียนตู้โดยเนียระวังอ้อยเจียต้องใส่ต้องปรอง สมวิงวอนวัยรุ่นหนุ่มสาวแต่ชอบดมกาวออยเลิกเตาจอกโมลีกีฬาช่วยพัฒนากระนองสรอหนึ่งเมียนความสดต้องโปรต้องสรยว้าว
แสดงแน่นอนนะครับท่านนะไม่ต้องกังวลแน่มาแสดงที่หน้าเวที วัฒนธรรม ที่ร5ของเรา ตอนนี้ ก็ยังมีทำการแสดงที่บ้านอยู่ ก็ขอเชิญชวนนะไม่ต้องตกใจนะท่านเอ้ยพ่อค้าแม่ค้า นะครับ ได้ชมยิ่งยงยอดบัวงามอย่างแน่นอน
พี่คนนี้
จันจวงดวงจันทร์ สิริญญานิยาไม่ใช่เวทีตรงนี้นะ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเท่านั้นนะครับท่านนะ คงจะไม่เป็นไรมากนะครับท่านเด้อ ที่ท่านมาแล้วท่านนะที่ ลานวัฒนธรรมหน้าร5นะครับที่ชายริมน้ำนะครับเลย ไปจองเก้าอี้ได้เลย ตั้งเก้าอี้
จริงๆคิวแสดงก็ประมาณ3 ทุ่มเนาะ แต่ไก่เขาจะขึ้นประมาณกี่โมง
ประมาณ วงเล่นทุ่มครึ่งหนูร้องประมาณ2 ทุ่ม
แต่พี่ยงขึ้น3 ทุ่ม
อ่า
ครับ
แล้วไอ้สาเหตุที่เวทีมันถล่มมาเพราะอะไรครับ
พอดีพี่เดินมาโยกดูแล้ว พายุไง พายุมาแบบ นิดเดียวนะ
ไม่ทัน นิดเดียวลมมานิดเดียว
และอีกอย่างก็คือทางเวทีมันไม่ได้ยึดด้วยสลิงด้วยเพราะข้างหลังมันเป็นปูนทั้งหมดแล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ข้างหลังด้วยมันก็เลย พอพายุเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันไปเลย
พายุตอนนั้นแรงไหม
ไม่แรงมากนะเพราะหนูนั่งอยู่หลัง
แต่ว่าพี่เดินเข้ามาน่าจะแรงนะ
แต่มันเหมือนพึบเดียว
มันมาปุ๊บเดียวแล้วก็
แล้วเราก็ค่อยค่อยหักโอยเอง
ร่วงลงมา แต่ก็โชคดีที่พอเรายังไม่เล่นแต่ว่านักดนตรีเจ็บไป3 คน กำลังซ้อมเพลงผมอยู่ไง
เนี่ยของพี่แรง
อ๋อ
ของพี่แรง กำลังซ้อมเพลงยิ่งยงแล้วก็ พายุเข้าลงมาเลย
ไปแสดงที่ไหนหลายๆที่อ่ะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมพี่
เคยเจอที่เกาะช้างครั้งหนึ่ง
หนักสุด
ก็กำลังร้องอยู่ก็ พายุมันมาแบบเนี้ยไก่ อยู่ๆพายุมันมาแบบเนี้ย พอมันมาด้วยความที่เราเป็นคนที่ระวังตลอดเวลาเอ๊ะมันลมมันโน่นนี่นั่นมองซ้ายมองขวา พอรู้ว่ามันเอ็นเข้ามานะ เราโดดลงเลยโดดลงเวทีเลยกับน้องชายกับทรงพลตอนนั้น แล้วมันมาแบบทับแดนเซอร์สงสารมากเลย
แล้วอย่างนี้เราจะทำการแสดงต่อไหมครับ
เนี่ย
ก็กะว่าจะมาขออาศัยพื้นที่ของ
ขออาศัย ของเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อตรงนี้มาแสดงครับ นะฮะ
เพื่อ
อยากให้ชาวบ้านได้ดู
แสดง อยากให้ชาวบ้านได้ดู
เพราะว่าชาวบ้านมาแล้ว
ชาวบ้านมาแล้วอยาก
เพราะอย่างคือเขาอยากเห็นหน้าตาเราหล่อๆเราของเราด้วยนะครับ
แล้วหาพื้นที่แสดงให้ได้
เรา ใช่ต้องหาให้ได้แล้วเราโชคดีที่มีน้องๆเขามีแบบ คอมมีอะไรพร้อมเนาะไก่
ใช่ใช่ใช่
จันจวงบอกว่าถ้าจริงๆถ้าเกิดขึ้นช่วงจันจวงเนี่ย โอ้โหจันจวงหมด
ดี ดีนะหนูถวายพระไตรมาก่อนแรงออกของพี่แรงจริง
แล้วก็มีโยโย่ซิมอนมาศลูกสาวมาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเล่นให้แฟนๆได้ดูตรงเนี้ย
เพราะกรุบกริบเพื่อไม่ให้เสียชื่อทางวัด
ก็ ใช่และอีกอย่างถ้าเราวันอื่นเรามาก็ไม่ได้มันไม่ว่างไงมันติดงานหมด
ใช่
ใช่พรุ่งนี้เล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับ จริงพรุ่งนี้เล่นเซ็นทรัลเวิลด์
เขา ไปให้ได้เลยนั่นน่ะ
คือเป็นนักร้องอินเตอร์ <laughs> นักร้องอินเตอร์ไงนี่
อ่า
อ้าว
โอเค
ก็ สำหรับวันนี้แฟนๆที่มานะครับก็ไม่ต้องไม่ผิดหวังนะครับได้ชมแน่นอน
ค่ะ
คอนเสิร์ตจันจวงยิ่งยงโยโย่ซิมอนมาศแล้วก็
เดี๋ยวพิทรา
เสรินทรานิยากรนะครับ
ค่ะ
เราจะแสดงตามอัตภาพนะครับ จริง
<laughs> ลูกทุ่งเราอยู่ได้อะไรเวทีอะไรเราขึ้นได้หมด่
เราโตพี เคยไปแสดงภาคใต้
ลงลิกงลิเกหนังตะลุง
คนเอาเวทีหนีไปอ่ะพี่ยังร้องอยู่หน้าแบบพื้นดินเลย
เออเคย
เราแบบช่างมาเถอะ
เราผ่านมาเยอะแล้ว
ผ่านมาเยอะแล้ว
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เจ็บมาเยอะมาสมจิตผ่านมาเยอะเจอมาเยอะโอ้ยสารพัดเยอะ นะวันนี้ก็ฝากแฟนๆนะครับ
ค่ะ
มีความสุขแน่นอนแต่พรุ่งนี้เวทีปกตินะครับ
ค่ะ
แฟนๆมาก็มาเชิญเลยนะครับ
ค่ะ
ที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับ
ค่ะวัด ปรมัยค่ะ ค่ะ